แค่คำพูดของนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรไม่กี่ประโยคก็รู้สึกว่าจะเป็นประเด็นร้อนประเด็นดราม่าออกมาแล้วนะครับ คำพูดที่ว่านั้นก็คือที่บอกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า เราอาจจะยังไม่มีนายกรัฐมนตรีเจน วาย นั่นแหละครับ แล้วพอนายกรัฐมนตรีพูดเช่นนั้นก็มีคนกระโดดออกมางับทันทีออกมาสวนรับทันที ที่บอกว่า อิงยกเจน วาย ตอกฝ่ายค้านเป็นผู้นำให้ได้ก่อน แล้วก็มีคนสวนเลยว่าความโง่ไม่ได้เกี่ยวกับเจน ทีนี้ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับ เจน X เจน Y ที่ว่านี้ ผู้นำนี้ หรือว่าความโง่ความฉลาดนี้จะเกี่ยวกับอะไรครับ หรือว่าเราอยากจะได้ผู้นำแบบไหน เพราะถ้าแค่คำว่าเป็นผู้นำให้ได้ก่อน จึงมาวิจารณ์นี้จะเป็นประเด็นเป็นปัญหา แล้วมีการสวนถึงความโง่ความฉลาดขึ้นแล้ว ผมก็เลยไม่เข้าใจไม่แน่ใจว่าตกลงว่าสังคมไทยนี้เราอยากได้ผู้นำแบบไหน หรืออยากให้คนแบบไหนมาเป็นผู้นำ คนที่มีลักษณะตามภาพที่ผมแนบให้ดูนี้จะเป็นผู้นำได้ไหมครับ ก็คือท่านเป็นผู้นำประเทศเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่สองสมัยนะครับ แล้วล่าสุดนี้ท่านก็มาเป็นผู้นำ ฝ่ายนิติบัญญัติครับ ก็คือเป็นประธานสภา ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็หมายถึงว่าเป็นประธานรัฐสภานั่นแหละครับ เพราะว่าเมื่อมีการประชุม ร่วมกันระหว่างสภาบนสภาล่าง สภาบนคือวุฒิสภากับสภาล่างคือสภาผู้แทนราษฎรท่านก็เป็นประมุข เป็นผู้นำของสภาครับ ท่านก็นำแบบที่เห็นในภาพนี่แหละครับ เราชอบไหม เราต้องการไหมผู้นำแบบนี้ครับ หรือเราจะต้องการผู้นำแบบไหน อันนี้ฝากถามฝาก ถามความสมัครใจความต้องการของพวกเราก็แล้วกันว่า ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่อง Gen X Gen Y Gen Alpha แล้วเราจะ ต้องการแบบไหน เราอยากได้คนแบบไหนคนแบบไหนจะฉลาดคนแบบไหนจะโง่ คนแบบไหนจะเป็นผู้นำได้ เจนไหน Gen X Gen Y หรือว่า Gen Alpha ครับ ถามไว้ตรงนี้เผื่อจะได้คำตอบครับ